เอาเลยมาเอาปลาสักไซส์ 3-4 โลนะครับ นี่ครับ เซียนใหญ่ครับเซียนใหญ่ จากประสบการณ์ตกปลาฉลามมา นี่มิดเลยล่ะ โอ้ลบกันลบกัน โอ้ย นี่ครับ มิดแท้ <laughs> เอ๊ เรียนใหญ่อย่างวะ ครับเรากำลังคัดไซส์อยู่นะครับเอาตัวละ2 โลเราต้อง3 โลขึ้นครับ เป็นได้ล่ะ นี่เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับนี่ครับ ปึ๊บเรียบร้อยครับผม โอ้ วันนี้เลยครับ บิดขาดครับ <laughs> บิดขาดบิดขาด วันนี้เราก็มาเปลี่ยนแผนบินเหยื่อสดนะครับ จากประสบการณ์ การตกปลามา30 ปี ครับผม บ่อนี้ไม่ให้กินเหยื่อปลอมนะครับบ่อนี้ <laughs> วันนี้ เบ็ด ก็ลังพังอยู่นะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้ว ได้ตกไว้บ่เนาะ โอ้ครับดีแล้วไปถึงน้ำเลยครับหลุดครับ โอ้ยอยู่นอนไป เรียบ สร้างว่า รถน้อยหนึ่ง เป็นตัว โอ้ เดี๋ยวหาแนวตักกัน นะครับ ปึ๊บ โอ้เรียบร้อย ว้า
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
พิมพ์ เลยนี่รถเหรอ ไป เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้ว ใหญ่ไหมครับ
ใหญ่เลย เดี๋ยวตีเบียร์เองได้ไหม เบียร์มันปล่อยนะ ขึ้นน้ำปล่อย เอาใช่ไหม
ตกไหมเหรอ ตกไหมตกไหมตัวใหญ่
ฮะ เอาเหรอ
ไงอยู่3 โลอ่ะ3 โลรวมกัน3 ตัวอ่ะ
มันไม่มีตะกั่ว
เนี่ย นี่ไง